ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะคะ เราจะเอาเวกเตอร์ A cross กับเวกเตอร์ B นะคะ A cross B เขาให้มาแล้วว่า A คือ 1 3 4 เราจะใช้ determinant นะคะ I J K เวกเตอร์ A คือ 1 3 4 เรียงลงมา B คือ 2 7 ลบ 5 นะคะ แล้วก็หา determinant เราต่อหลักไปข้างหลังก็เป็น I 1 2 J 3 7 นะคะ คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะคะ เราก็จับ cross กัน คูณลงก็จะเป็นลบ 15i นะคะ j ก็จะเป็นบวก 8j บวก 7k คูณขึ้นเป็นลบก็จะเป็นลบ 6k ลบ 28i ส่วน j มันเป็นลบ 5 นะคะ ก็จะต้องเป็นบวก 5j คำตอบก็จะเป็นลบ 15 ลบ 28 ก็เป็นลบ 43i นะคะ j ก็คือ 8 บวก 5 ก็คือเป็น 13j นะคะ แล้วก็ k ก็จะเป็นบวก k เรียบร้อยนะคะ